จ่อยอยู่เนี่ยนะคะจริงๆแล้วตอนนี้อยู่ในสังกัด
อืม
All Star Entertainment บริษัทในเครือของบริษัท White Line นะคะหลายคนอาจจะสับสนถ้าเกิดเข้าไปดูในวิกิพีเดียแล้วไม่ใช่นะเป็นอันนั้นเป็นข้อมูลที่ผิดนะคะ
ครับไปชมเบื้องหลังจากกองละคร The Sixth Sense ภาค สอง นะครับฉากนี้ถือว่าเป็นฉากเครียดของน้องอายกมลเนตรนะครับเพราะว่าต้องเป็นฉากที่ถอดจิตเลยนะฮะ
ค่ะ
ไปช่วยคนรักครับไปติดตามครับ
เป็นอีกหนึ่งฉากเครียดของอาย กมลเนตรในละคร The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจภาค สอง ที่ในบทสุคนธรสต้องถอดจิตพร้อมยานิน รับบทโดยจ๊ะ จิตตาภาเข้าไปช่วยไตรรัตน์รับบทโดยเกรท วรินทรที่โดนของจนจิตออกจากร่าง และพยายามจะทำร้ายสุคนธรสด้วยฉากนี้อายต้องใช้เวลาในการทำอารมณ์อยู่นาน ในการจินตนาการถึงตัวละครที่กำลังถูกคนรักทำร้าย โดยมีเพื่อนซีจ๊ะ จิตตาภาช่วยส่งอารมณ์ให้ ซึ่งเมื่อถึงเวลาถ่ายทำอายก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้ผ่านฉลุยค่ะ
ฉันรักนายนะ ไม่ได้ยินไหม
หนูว่ายากนะคะ แล้วเมื่อกี้แอบคือเหมือนเราโฟกัสความเจ็บตรงนี้ด้วย แต่ในขณะหนึ่งมัน มันจะตายแล้วอะอยู่ในด้วยฝีมือของคนที่เรารักอย่างเงี้ยค่ะเออถึงแม้ว่าจะเป็นแค่จิต คือถอดจิตมาแล้วแล้วก็ยังมาโดนทำอย่างนี้อีกนั่นหมายความว่าก็ไม่น่ารอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเป็นการเล่นที่เหนือธรรมชาติหน่อย เพราะว่ามันไม่มีสภาพแวดล้อม ให้เราเห็นจริง ๆ แล้วเราต้องใช้จินตนาการตัวของจ้ากับอายเขาก็เหมือนถอดถอดจิตตัวเองแล้วมาช่วยผมมาตามหาผมให้ให้จิตกลับไปเข้าร่าง
ซีนนี้เป็นอีกหนึ่งซีนอารมณ์ของตัวละครทั้งสามตัว
ครับ
แล้วก็เป็นอีกซีนที่เป็นเรื่องของความเป็นความตายความรัก ระหว่างเพื่อนระหว่างคนรักโอ๊ยแต่ไม่หมดค่ะ
สำหรับละคร The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจภาค สอง ตอนนี้ก็ถ่ายทำไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว โดยภาคนี้จะเพิ่มความเข้มข้นในภารกิจของ ห้า สาว บริษัท The Sixth Sense มากขึ้นค่ะ โซพิดาสุขันโทรายงาน
ครับ ก็มาที่คุณป๊อปมั่งนะครับ
K-pop นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เจ้าครับ